สบายดีพี่น้อง พบพ่อกับขวัญใจป้าลุงอีกคือเก่า ขวัญใจผีป้านาอา
มาไหมลูก
มีน้อง อีกับน้อง
สบายดีลูกสบายดี
เต้นาย
สบายดีเออเออ
โอ้ย เอ้ย
สบายดี
เฮ็ดหยังก่อกราบ
เออสบายดี
อ่ะสบายดีไหมสบายดีไหม
เออ อืม อ่ะลูกพ่อลูก
จ้ะ
ลูกพ่อพ่อ
อีพ่อน้ำน้องอี อีพ่อน้ำน้องลูก
เออ เออ
หันหน้ามา
เออ
เอ้ยสั่งเนาะพ่น สั่งเนาะมันเคยเอวอ่อนดีใช่ปะ
อย่าเห็นน้องให้น้องเด้ง
ตกตีนอีลอย
อ่ะตกตีนจ้ะ
อ่ะพ่อนพ่อน้องพ่อนลูก
พ่อพ่อ ติ้ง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 ไอ้พ่อพ่อทับพ่อน้องพ่อ
พาน้องพ่อนอี
พ่อพ่อ
ยิ้มหวานแผลงครับไปหลักยิ้มยังอะนะ กองเชียร์ ส่วนเช้าจ่อยเฮา
ลบมา
ไม่ใหญ่เงื้องเฮาคือใส่เซ็กซี่แท้มื้อนี้ ว่า
ห่อนแห้ง
โซ่โซ่แห้งแต่น้องเป็นยังเงื้อง
นางเซ็กซี่
เฮ้ยมาเสียของบ่
เครือลูกไปอ๋อเครือลูกไปอ๋อ
อ่ะเต้เต้ยิ้มหวานเต้ เต้น้อยยิ้มหวานใส่กล้องสวยดูสวยสิแคปอันนี้ว่ายิ้มหวานลูกยิ้มหวาน
ย่างน้ำบูพย่างบู ย่าง
น้องแทนก็มาพี่น้องน้องอาเต้ ประชันน้องแทน ปะทะกันสมอกระถาปุแหละตัวใหญ่ตัวน้อย น้องแทน เหี่ยวมาสั่งหวานน้องดาว น้องแทนเป็นไข่วะจ๊ะ น้องอาเต้เป็นกระถาบ่ น้องแทนเป็นจองซะ น้องเต้เป็นกระถา ไหนพี่น้อง
ป่าน้องนะ
เอาพวกได้มาจับ
กำลังเริ่มลงสนามพี่น้อง
แล้วก็ แดนสวรรค์อยู่ในชุดสีดำนี่เนาะ กันอย่างเห็นเลยชัดเจนเลยเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เออเสียมาพลังให้กระดาเนาะ
บอกไป
ในขณะที่ทำการแข่งขันอยู่
เอามากินเองบ่ได้มาให้
อ่ะ
เอาเข่าลูกกีเดียดกีเดียดเอาเข่า
คายออกมา
น้องเต้พี่น้องมาดูเจ๊ไส้แดกเป็นคนยุ้มนะคะ ไอ้ไปหาเจ๊นะลูก
อาปาก
ไปหาเจ๊เบื้องในนะ
น้องไม่ใช่ก็เป็นการก้าวก็เป็นงานปีใส่
เอียงอะนะน้ำลายไหลจากโยกลงใส่
น้องบานไปแห้งนะ
เจ๊เจ๊เจ๊
เออหลบไปทางลงกันนะ
ใช้หัวปลาบัวคือบ่หลายบ่
ใช่ไหมให้แม่ใส่ให้พวกบัวลายมันรู้พวกบัวไง
บอกว่าให้ใส่หัวบัวหลาย
เงินของ น้องได้สวรรค์น้องได้เบอร์
จิตใจนาง เอียงอะนะ
อ่า
หัว
นี่
เอาลูกอ่ะ
เต้นาย เต้ เฮ้ยเพิ่นเห็นยังนะคนในพี่น้องเพิ่นจะเห็นยังนะยืนแล้วนะยืนแล้วเพิ่นจะเห็นยัง
เอาลูกอ่ะ เจ๊มันจะกินก็มันถึงกินก่อนกูน่ากระเด็นที่เดียว มึงไม่เห็นแต่กูจะมาปาดหัวกูห่วงด้วยนะ ระวังปาดมือ
เอาอีกเอาอีกสิแคปเอานี่จะขึ้นหน้าปกนี่
มือตัวเองเลยเฮ้ย
เห็นไหม
เอาลูกอ่ะ
เออพี่น้องก็ไปเป็นตาสร้างแม่กับลูก
สบายดีพี่น้องลืม มาแต่กินนะ
เอา
หยุดหยุดหยุดอีแมวให้อีแมวให้
เอ้ยสบายดี โนบ
กินไข่มุก
เงียบอยู่
เจ๊ดำดำนิดหน่อยเนี่ย
เจ๊
บ่
อีหยังอะทางนี้นะบ่ ไม่เท้าเจ้ เฮ็ดหยังก่อนนะ
ว่าสิกินใส่ผ้าโต เจ๊ดุยดุยเอาไหม จะไม่เห็นเป็นตาน้ำลายแตกอะไรเถอะ
ยังต่อยบ่ทันได้
อืม กุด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  อะก่อนน้องเต้
อันนี้ ไปดังในป่านี้
คณะกีฬาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เสียบ้านคือเก่า
เออ
คนก็มาหลายคือเก่า
อันนี้ ไปดังเลยดังเลย บรรยากาศสงัดโอ้ เรียกซ้ายประตูมาสกัดดันนั่นนี่ แดนสวรรค์ยิงโอ้
มื้อนี้คนบ่อยากหลายปานใดมาถอเมื่อวานนี้พี่น้องเริ่มเบาบางไปแล้ว
ถามทานไปที่ไหน
ทุกอย่างก็สิถามมามื้อซิ่งพุ่นล่ะ
วันยิ่งแห้งเทพคนนี้ทั้งนั้นบอกว่ายิ่งแห้งเทพ
บรรยากาศข้างสนาม พบพ่อกับน้องเต้จนเต็มขีบมื้อนี้ เต้น้อย มามาความหนาหักให้ป้าลุงเบิ่งอีกดูค่ะ
เจ๊น้อย ลูก ยิ้มให้ป้าลูกมึงเนี่ย
อ
มาตีหือนะแต่แม่บ่อยกินได้
ืม หันหนามามาพี่เอ้ยบุ้ม กินน้ำแม่เพิ่นอยู่ตอนนี้
คนด้านตั้งเต๊กนะความน่าไม่ใช่คนส่ง
อันนี้นี่นี่
อ่ะผู้
เตะยาวเข้าไป
ไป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 ยิ้มมาแห่
ได้ได้สนามสกัดมาให้ขาคู แต่ไม่ทัน
อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวาน
มาทางซ้ายนี้เบอร์เก้าสิบเก้ากับเบอร์สิบเอ็ด
ยิ้มมา ยิ้มมา
อ่าเก้าสิบเก้าเริ่มลงไปแล้ว
ไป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 
อ่าเบอร์สิบหกน้องตุ๊
ไป อ่ะสมหมูสมหมู
อ่า ให้กับเบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ด
โอ้ยอย่าเห็นนั่นนะมาแพ้น่ะ
อ่ามาให้กับแมน แมนย้อนหาขาคูเปิดมาทางหน้าประตูแต่ไม่มีใคร
มีแต่สติ๊กเจซ้ายแดกนะ
ตอนนี้เบอร์สิบเจ็ดของน้องมีใช้กันเซ็นจับได้แล้วเบอร์เก้ากองหน้าของ
ผมงอกก็มีคนเฒ่า
เนี่ยผมงอก
น้องเต้เบอร์เก้าสิบเก้าจะได้ทันบ่บ่ทันเนาะโอ้เป็นบอลออกข้างสนามไป
บ่เห็นนั่น
ไม่เดี๋ยวพี่น้องไม่ละ ไม่เดี๋ยวพี่น้องรอบสองรอบสามพูดพูดพูดอยู่
เป็นบอลโยน มา เบอร์เก้าสิบเก้าหัวให้กับเต้กับท่านไปเลย
เอ้า
กับเบอร์เก้าแต้ม มาตอนนี้บอลสวรรค์นำมามาอยู่ขอให้กับขาคูขึ้นหลังให้กับแมนแมนยอมมาขาคูว่าจังไง อ่านี่นะครับคูเปิดยาวเข้ามา
ลิปสติกเจ้เด้อพี่น้องอ่ะนะพี่น้อง
แต่บ่ถึง
อย่าลิ้นลูกเอายำ
เลยสติ๊กไม่เท่าเจ้
ขาคูมาตอนนี้
กินดีๆยำกินดี
เบอร์เก้าสิบเก้ายังได้อยู่
ยำดีๆ
กองหลังของ
แม่บอกแพง บอกต้องคนเตะเนี่ยนะพวกนะครับ
มามีใครคนเป็นเบอร์เจ็ดบอกว่า
หลายคนเตะเขต
ให้เขาเบอร์เก้าเลยเขาเป็นประตูเลยโอ้ รวม เนาะ
เจ๊พวกที่ผมว่ามาหักโกงเลย เปลี่ยนบ่
ดอนสวรรค์
เต้ยิ้มหวานด้วยลูก อ่ะขนมนี่ นมนี่ ยิ้มหวานใครจะกินนม
ซีซีซีอยู่ที่ว่าใครเป็นใครเนาะตอนนี้
ยิ้มหวานเลย
อ่า
ยิ้มหวานใครจะกินนมน่ะ
แมนยาวมาทั้งคู่ขวา ลูกใจนำมาทันมาเป็น
เอาแล้วพี่น้องบาทนี่
พี่น้องเอ๋ย
<laughs>
ตายแท้ๆลูกกู สร้างมันอะไรเหยียบ
นั่งเลยเยี่ยมนก
พบปะจ๊ะ มาไว้สร้าง
ไปปีนะลูกปีนะหัวปะเตายิบ
ไปปีนั่นแม่บ่ได้พี่น้อง
ไปจองแล้วไหม
มาเอาลูก
บ่ไหวเหรอเหรอพ่อใหญ่เต้น เต้นใจ เต้นใจคือกบ
อ้าวก็แถวใส่ปากสิ
เตรียมเสร็จจนเอาอย่าลงลูกนะมาสิโต๊ะมาสิโต๊ะ
สร้างอะไรเยี่ยมนก
พี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง เวลาเพิ่นว่าวเนอะโว้โว้มันคำท่า เมื่อนั้นเอิ้นหาพ่อพ่อพ่อ
เอา เอามาลงมาด้วยป่ะสาวเอามาลงมาเตะอะไรเตะเตะเอียงลงมาเลยนี่เตะนี่มาเลยนี่
อะไรเกี่ยงกูไว้ไหม
บ่ได้ยังบาทนี้เอาอีกแล้วเจ้า
นะอย่าขี่โอ้ยมันขี่แล้วลูกนี่สมบูรณ์ขี่หัวกูเนาะ ไปของน้ำก่อน ตกตกตก ตก
น้ำตาลเบิดบ่
พ่อใส่พี่น้องเอ้ย
ตาลกินก็ไม่มี
พี่น้องกินสม
โดย
จอยมือนะมาแล้วเห็นมันออกมาว่าอีจอยก็ได้ ตะกี้เป็นยังไง
เอา
คือเดี๋ยวก็เขาอยู่ใกล้เดมือมากกำลังสิครับ มันอยู่มาใกล้นี่แต่มัวบบลง
อันนี้นะเขาได้ก่อน
เต้เต้เอียงอยู่เพ่ เอียงลงตะบาแล้วเนี่ย
น้ำเหมือนแรงแล้ว
มีสมเจียวหวาน
เบอร์สิบนี่
หืม
แต่ต้นต้นนี่เบอร์สิบนี่
เออแต่น้ำหมักเบอร์สิบ เฉพาะนะเพิ่นน้ำหมักไปสไตล์นั่น อันนี้ก็หุ่นนี่อันเดียวกันโลดกับพ่อใหญ่มีแพนด้าเพิ่น
กำลังแบบด่าง่ายๆพี่น้อง
อืมสรุปว่ามานี่บ่ได้แนมเบิ่งหยังเขา
เบามีไปไหน
เมื่อบ้าน
แนมเบิ่งดากอย่างเดียวว่าซั่นเถาะ
กล้องกล้อง มาจับเบอร์สิบกล้อง บลอแต่อวบ
อืม
มีน้ำมีนวลบ่
นี่นะมีเครื่องมัน
มากกว่าซั่นเถาะ
อ่า
หมักดามันใหญ่
ถ้าเป็นคันคันเป็นของกินกับสิซื้อกินเนี่ยมันอิ่มมันเบิดโลด
กินกับโดนัทนะเนาะ
ไปเบิ่งบ้านต่อพี่น้อง ได้เลย เย็บผ้าไปยังนี่
ป่าว่า ใช้เบอร์สิบนะ เออ นี่พี่น้องเบอร์สิบ ซูมเข้าไปนี่พี่น้องเบอร์สิบ อันนี้ห้องปฐบอยพี่น้อง อืม เออว่ะ
เบอร์เก้า
เออแหม่
คือกระแทกจากข้างหลังนะแต่ว่ากรรมการ
ก็เบิ่งนี่โอ้คนน่ะบ่มีแบบบ่มีแห้ง
อันนี้สิเป็น ทีมเซีย
ทีมในเมืองกับทีมในบ้านนอก
ทีมงานก็ไม่
สีขาว
นะที่นั่นเป็นทีมสกัดมาจาก กลางหลังของ
เป็นได้ยาเอาแล้ว เอาเลย ฮะกระส่งมาต่อเฮาเมื่อวานนี่ โอ้ยเฮาก็เลยบ่ตอบเพิ่นซะ ส่งส่งมาหาแรงว่านี่สบายดีโอ้ยเฮาว่าป้าคือสิไปเอาเลยเฮาก็เลยบ่ตอบ
เบอร์สิบเอ็ด มันไม่ใช่เป็นสิ่ง
อันยังบ่เตะให้จังหวะ
แต่ในการขึ้นมาที่มันออกขาด เป็นการเดินทาง ไม่ใช่เป็นสิ่ง ไม่ใช่เป็นสิ่ง
หาผายมึงหาผาย
ไม่ใช่เป็นสิ่งจะทำ
การประกาศ
ประตูของ
ประกาศ
แล้วจะได้ได้ถึง
ประกาศ
ประกาศยัง
ทีมงาน
สั่งค่ะเบิ่งผิด
ขึ้นปักซองเลยว่าไปกันไว้
โอ้ย
มาผ่ามาเกิดบ้าน
ขอที่โต้กันด้วยบอลไม่ใช่
ไปเลยพี่น้องพ่อกันคลิปหน้าอยู่ที่แม่งสุขุสุคน
เบอร์หกมันออกของสนามไป
เด้ออย่าลืมฝากช่องประว่าน้ำเด้อพี่น้อง
พี่น้อง เตรียมตัวรอมือแรงซาซุยซีรีวิวเฮือนใหม่ให้พี่น้องเบิ่งออกจากคลิปนี้ไป
เป็นบานแดนแห่ง มีไฟคันเชิง
ตอนแรกพบพ่อพี่น้องเอ้ย
มีไฟคันเชิงจะเพิ่มมาอีกแล้ว
ว่ามันสิงามสำใดถาเบิ่งเด้อพี่น้อง
เป็นบานที่นาจะเป็นยังไง
เซอร์ไพรส์